ดวงประจำวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ยังมีเส้นทางของจักรพรรดิคือเส้นทางของความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์ความมั่นคงอำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศพลิกสถานการณ์วิกฤตเป็นโอกาสทองร่ำรวยได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้รวมทั้งมีเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะเป็นส่วนจรรโลงส่งเสริมเกื้อหนุนให้แต่ละท่านแต่ละคนได้รับกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้งานเด่นการเงินดีความรักสดชื่นสมหวังนะครับสำหรับท่านที่กำลังมีปัญหาสุขภาพท่านจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ดาบนะครับ4ดาบคือการฟื้นฟูสุขภาพการที่ท่านจะค่อยๆกลับมามีสุขภาพดีแข็งแรงเจ็บไข้มาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสในการที่จะกลับมารักษาหายได้นะครับนี่คือโอกาสดีสำหรับท่านที่กำลังมีปัญหาสุขภาพก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับรอเวลาฟื้นฟูและโอกาสต่อมาท่านจะมีความแข็งแรงกลับมาได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น Lover เป็นเรื่องของความรักนะครับวันนี้ประเด็นความรักมาแรงนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักสำหรับคนที่ต้องการมีความรักหรือไม่ก็อยากจะทำอะไรดีๆเพื่อคนที่ท่านรักนะครับวันนี้ปัจจัยส่งมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะมีความสมหวังมากขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น 10 เหรียญนะครับวันนี้สถานะการงานเด่นการติดต่อการเจรจาการทำสัญญาเรื่องของการงานจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับและที่เด่นตามมาคือเรื่องของรายได้การเงินมีโอกาสมากที่ท่านจะได้รับเงินก้อนมีโอกาสมากที่ท่านที่จะได้จัดสรรจัดการบริหารลงทุนวางแผน ดีมากเกี่ยวกับการเงินนะครับและรวมถึงความรักความเข้าใจที่ดีต่อกันลูกหลานบริวาร มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงต่อไปครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น9ถ้วยนะครับวันนี้บรรยากาศสดใสบรรยากาศดีสมบูรณ์เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมีกิจกรรมหลายอย่างเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังต้องดูแลสุขภาพนะสำหรับคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับโชคลาภก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับชีวิตเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้ครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับชีวิตเติมเต็มเข้ามาหลายๆจุดงานโดดเด่นขึ้นมามั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการเงินก็ดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะครับมีความพอใจมีความสุขลูกหลานบริวารความรักสมบูรณ์ดีสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพท่านก็อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูสุขภาพใจเย็นๆนะครับและนอกจากนี้นะครับความสุขความสมบูรณ์โชคลาภโอกาสต่างๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องไม่พอใจเรื่องของความหงุดหงิดรำคาญคาดหวังยังรอนะครับยังรอนิดนึงนะครับรวมทั้งเรื่องของรายจ่ายอาจจะมาเยอะนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆมีเข้ามาจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5เหรียญนะครับ5เหรียญคือปัญหารายจ่ายวันนี้มีรายจ่ายเยอะนะครับคือบางทีเราก็รู้ตัวบางทีก็ไม่รู้แต่ว่ามีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ถ้วย5ถ้วยคือเรื่องของความรู้สึกกับการรอคอยที่มันไม่เป็นไปตาม สิ่งที่คาดหวังนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่รอเกี่ยวกับความรักนะครับอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจ นะครับสิ่งที่คาดหวังไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างดีอยู่เพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลามองไม่เห็นเพราะว่ามัวแต่ไป กังวลกับเรื่องที่มันมีความผิดพลาดมันไม่ถูกต้องนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3สำหรับชาววัน จันทร์นะครับเป็นสตาร์นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องที่ไม่ดีมีโอกาสที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานมีงานเข้ามามีงานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเงินก็ยังมีโอกาสนะครับมีรายรับมีรายได้ดีขึ้นนะครับค่อยๆแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับอะไรที่รอคอยอยู่จะเริ่มค่อยๆได้รับเข้ามาครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น6เหรียญนะครับวันนี้มีทั้งรายรับมีโชคลาภมีผู้ใหญ่ให้ เงินนะครับวันนี้ได้รับเงินเข้ามาด้วยแต่ว่าประเด็นรายจ่ายยังมีนะครับบางทีก็อาจจะได้มาจ่ายไปบริหารจัดการช่วยเหลือคนนั้นคนนี้และก็อย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของรายจ่ายมากเกินตัวมีเหตุจำเป็นมีเรื่องต้องจ่ายเงินการที่รอคอยเกี่ยวกับความรักอาจจะยังมีปัญหานะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายจะเปลี่ยนแปลงแล้วค่อยๆดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักการดำเนินชีวิตนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับและจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นโชคลาภยังพอมีนะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับก็ต้องบริหารเงินด้วยความรอบคอบนะครับไม่ว่าจะทำอะไรวันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ดวงเด่นนะครับ มีจุดเปลี่ยนมีจุดของความมั่นคงมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จที่ดีมากแต่ว่า ยังมีอุปสรรค ยังมีคนบางคนหรือว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงจุดนี้รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7ดาบ7ดาบก็คือความขัดแย้งปัญหาความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้สูญเสียจากใครบางคนนะครับจากคนนั่นแหละไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนอย่างไร การที่ต่อหน้าว่าดีลับหลังทำไม่ดีทำให้เกิดความเสียหายได้ใส่ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับวันนี้รวมทั้งการทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใดๆก็ตามขอให้ตรวจสอบที่ไปที่มาชัดเจนความถูกต้องต้องแม่นยำเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะครับรับมือกับคนที่ไม่หวังดีด้วยความเข้มแข็งนะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2นะครับก็ยังมี5ดาบตามมาด้วยนะครับนี่คือปัญหาที่สอดคล้องเสี่ยวเนื่องกันนะครับคนบางคนยังสร้างปัญหาให้นะครับก็เหมือนกันนะครับฝากไว้เป็นแนวทางว่าต้องระวังนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น Emperor นะครับนี่ดวงจักรพรรดิ แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับคือหงุดหงิดรำคาญใจเกิดความสูญเสียตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าท่านจะพลิกสถานการณ์จากเป็นรองให้กลับมาเป็นต่อให้ก้าวสู่ความสำเร็จได้ให้เกิดความมั่นคงได้งานจะเด่นขึ้นนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานมีงานใหม่ก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานนะครับได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจมีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือในส่วนที่เขามีอำนาจมากกว่าแล้วก็ช่วยเหลือส่งเสริมเราให้เติบโตต่อไปได้นะครับและการเงินมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับรับเงินแบบมีความมั่นคงนะครับมีบริหารจัดการที่ดีต่อเนื่องไปยาวๆนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันอังคารที่กำลังรอความรักนะครับท่านจะพบเจอคนที่จริงใจคนที่ใช่คนที่มีความเป็นผู้นำมีความมั่งคั่งร่ำรวยบางคนก็กำลังมีความรักอยู่กับชาวต่างชาติซึ่งก็จะเป็นผลในทิศทางที่ดีต่อไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับวันนี้บรรยากาศดีโชคลาภเริ่มหมุนเข้ามาคือสิ่งดีๆนะครับเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตชาววันอังคารครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของคนอาจจะมีปัญหาที่มาจากคนนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรฝากไว้เป็นแนวทางว่าต้องระวังนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าส่วนแนวทางชีวิตของชาววันอังคารวันนี้จะเด่นขึ้นงานดีมั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้แล้วก็จะมีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเรื่องของการเงินมั่นคงร่ำรวยรับทรัพย์นะครับและก็ความรักยังมีโอกาสดีนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังบางคนก็กำลังมีความรักที่กำลังไปได้ดีกับชาวต่างชาตินะครับนี่คือความมั่นคงสมบูรณ์โอกาสสิ่งดีๆโชคลาภเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันพุธนะครับวันนี้งานเด่นการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมั่นคงผู้ใหญ่อุปถัมภ์บุญวาสนาส่งเสริม ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้ลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามานะครับสิ่งที่ขาดก็จะได้มามีบรรยากาศดีๆมีความเข้าใจอบอุ่นมีกิจกรรมมีงานเลี้ยงมีการพบปะผู้คนซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับชาววันพุธครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับงานเด่นมั่นคง การเจรจาเรื่องของการงานการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่วันนี้ประสบผลสำเร็จนะครับอาชีพโดดเด่นขึ้นมานะครับช่วยเหลือเกื้อหนุนคนอื่นได้แบ่งปันได้แล้วก็ได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9เหรียญการเงินนะครับวันนี้ยังมีจุดเด่น สุภาพสตรีชาววันพุธนะครับวันนี้จะมีความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองสร้างอาชีพมีงานมีทรัพย์สินมีรายได้มีความเพลิดเพลินมีความสุขกับการทำงานนะครับบางคนก็อาจจะมองข้ามเรื่องของความรักไปนะครับวันนี้อยู่คนเดียวได้สบายๆครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นพระสังฆราชวันนี้ดวงดีเด่นโชคลาภมาผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนส่งเสริมให้ได้รับความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงการงานเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีขาขึ้นรับเงินมาจากหลายทางนะครับมีงานมีเงินสำหรับเรื่องของความรักนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธนะครับวันนี้อาจจะ ไม่ได้มองที่ความรักเท่าไหร่นักมองไปถึงการทำงานการทำอาชีพนู่นนี่นั่นมีความสุขเพลิดเพลินมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงส่วนตัวได้นะครับส่วนโอกาสวันนี้รับโชคมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สร้างบุญสร้างกุศลก็อย่าลืมนะครับผลบุญจะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้การตัดสินใจ มุ่งมั่นเดินหน้าเปลี่ยนแปลงสร้างอนาคตตัวเองมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานย้ายที่ทำงานแล้วก็เดินหน้าต่อไปมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชินี เหรียญราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือบทบาทของหน้าที่การงานเด่นนะครับวันนี้งานดีงานมาตลอดความสำเร็จมีพร้อมทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่รอคอยบางเรื่องบางอย่างก็อาจจะวัดเป็นคุณค่าทางด้านของวัตถุไม่ได้เป็นความพอใจในใจคือรอนะครับรอในส่วนนี้นะครับอาจจะรอคอยคนรักรอคอยสิ่งที่จะมาเติมเต็มขึ้นมาภายในใจครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น1ดาบเรื่องของพลัง พลังอำนาจพลังบารมีวันนี้ชาววันพฤหัสบดีมีจุดต้องตัดสินใจมีปัญหาต้องสะสางมีเรื่องต้องขบคิดและมีอนาคตนะครับต้องเลือกต้องทิศทางจะเป็นอย่างไรจะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไร มีความพร้อมในการที่จะจัดการปัญหาแล้วก็มีความพร้อมที่จะก้าวสู่ความสำเร็จได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นชาริออตนะครับเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน มีความมุ่งมั่นนะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับบางคนเดินทางไกลๆด้วยนะครับคือเป็นช่วงชีพจรลงเท้าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสให้กับตัวเองบางคนก็เดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าเป็นทำงานไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอบรมสัมมนาคือมีความเคลื่อนไหวตลอดในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็น Hermit นะครับมีดวงนักบวชดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงกุศล ผลบุญส่งเสริมให้ท่านได้รับโอกาสสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่เจอปัญหาก็จะผ่านอุปสรรคได้จะมีแสงสว่างเข้ามามีความหวังเกิดขึ้นมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องขบคิดตัดสินใจใช้สติปัญญาใช้อำนาจบารมีในการที่จะสร้างงานตัดสินใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆเข้ามานะครับงานเด่น ไม่ว่างานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยบางคนย้ายงานบางคนมีการเดินทางไกลๆไปต่างประเทศด้วยนะครับและมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะครับโอกาสยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จมีโชคลาภรออยู่ข้างหน้าครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้น สานต่อรอคอยมาจะประสบความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังมีจุดที่ควรระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือโอกาสสำหรับการงานการเงินความรักนะครับโอกาสการงานเบื้องต้นคือการรอคอยงานจะได้งานทำบางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็มีโอกาสบางคนอยากจะสร้างอาชีพส่วนตัวก็จะเริ่มเห็นทิศทางนะครับเป็นไปแบบช้าๆแต่ว่าจะมีพัฒนาการมีความมั่นคงต่อไปนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับเริ่มต้นได้นะครับอาจจะเฉื่อยจะช้านิดนึงแต่โอกาสของความสำเร็จมีนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันมีแนวโน้มจะได้รับเงินค่าตอบแทนผลประกอบการกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับความรักก็เริ่มต้นได้ดีนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจคนที่รอคอยความรักมีโอกาสสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชาดาบนะครับนี่เป็นเรื่องของปัญหาการแก้ไขปัญหายังมีนะครับมีเรื่องต้องคิดต้องทำต้องตัดสินใจต้องอาศัยเหตุผลเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับใจเย็นๆนะครับวันนี้อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะครับบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังว่าจะต้องมาเร็วๆได้เร็วๆอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นรอคอยอดทนใจเย็นๆในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับเป็น5ไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องที่ควรระวังเช่นเดียวกันอาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานกับคนที่เราไปติดต่อหรือว่ากับใครบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของเรานะครับต้องระวังนะครับเรื่องการงานติดต่องานเจรจาตกลงอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบใจเย็นๆมีเหตุมีผลดีกว่าที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น2ดาบ มีโอกาสดีนะครับในการติดต่อการสื่อสารหลายๆคนก็ประกอบอาชีพส่วนตัวได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจงานทางออนไลน์รวดเร็วขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ดีก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดด้วยนะครับตัดสินใจอะไรที่แบบเร่งด่วนไม่ดีนักนะครับใจเย็นๆเพื่อที่เราจะได้รับผลที่น่าพอใจครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการที่จะเริ่มต้นงานได้รอคอยงานมีโอกาสรอเงินมีโอกาสรอความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับเป็นไปแบบช้าๆแต่ว่าจะมีความมั่นคงต่อไปนะครับสิ่งที่ควรระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจปัญหาต่างๆต้องตัดสินใจแก้ไขด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับมีโอกาสดีจากการสื่อสารการติดต่อกับผู้คนทางโลกออนไลน์ก็รวดเร็วขึ้นนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอถ้าใจร้อนและประมาทนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์ครับวันนี้จะได้เริ่มต้นงานใหม่ เปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็มีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการงานทำสัญญาใหม่ได้แก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้ทรัพย์สินรายได้การเงินดีขึ้นนะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Justice นะครับเป็นเรื่องของความถูกต้องโอกาสในการที่จะแก้ไขอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับกรณีพิพาทเกี่ยวกับความไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งโอกาสดีสำหรับชาววันเสาร์ที่จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้บางคนก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีๆในเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมรวมทั้งการเริ่มต้นทำสัญญาการเจรจาการตกลงใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับการงานเริ่มต้นได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชาเหรียญวันนี้การเงินสมบูรณ์มั่นคงคนที่รอคอยเงินอยู่จะได้รับเงินนะครับรับเงินมาพร้อมสบายๆมีความสุขมีความสมบูรณ์ความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับวันนี้ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงได้นะครับมีความมั่นคงต่อไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ที่3นะครับเป็น2เหรียญนะครับนี่เรื่องของรายจ่ายนะครับแม้ว่าดวงดีการงานดีการเงินดีแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารเงินด้วยรับเงินใช้จ่ายอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์เป็นสิ่งที่ชาววันเสาร์ควรดูแลเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับโอกาสดีโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการเงินความรักนะครับชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงสมบูรณ์กว่าเดิมครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดสัญญาความไม่ถูกต้องความอยุติธรรมการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆจะดีขึ้นรวมทั้งผลทางกฎหมายด้วยนะครับเริ่มต้นงานใหม่ได้ทำสัญญางานใหม่ได้การเจรจาธุรกิจจะประสบความสำเร็จการเงินดีมากมีโอกาสได้รับเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ก็อาจจะมีรายจ่ายรออยู่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางมาบริหารเงินด้วยนะครับความรักวันนี้ลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันและโชคลาภโอกาสกำลังมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ